สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่ง จิตวิญญาณที่อยู่รอบกายเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ดีไม่ดียังไง แล้วก็มี message อะไรที่พี่ไพ่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเราเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่อยู่รอบกายเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แล้วก็ไม่ได้แยกกองไพ่ด้วย ก็จะเป็นมวลรวมมากมากมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยเนาะ ก็อย่าได้ซีเรียสจริงจังจนเกินไป ก็ดูเป็น guidance ดูเป็นใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็อะไรดีก็เก็บไว้นะคะ รับไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไป นะคะ โอ้ อันนี้ที่ออกมาเอง เอ่อ มีพลังงานบางอย่างที่อาจจะไม่ไม่ค่อยดี ด้วย อาจจะเล็ง เล็ง เจ้าชะตาอยู่นะคะ ก็ไพ่ก็เลยขึ้นเรื่องห้ามเข้าใกล้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูไกด์แดนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ อืม อ่า มีจิตวิญญาณบางดวงนะคะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเอ่อร่างกายขันธ์ธาตุของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ที่เขารอรับส่วนบุญกุศลอยู่ ถ้าสังเกตเนาะ ก็คือเหมือนเนี่ยถ้าเรากรวดน้ำ เขาได้รับนะคะ เขารออยู่ แล้วก็ บุญส่งถึง เขาบอกว่าที่ผ่านมาบุญส่งถึง ไม่ว่าเราจะอยู่ในศาสนาอะไร เราอาจจะไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ ไม่ได้กรวดน้ำ แต่เวลาที่เรา รู้สึกว่าเราส่งบุญให้กับใครก็แล้วแต่ เวลาเราทำดี แล้วเราส่งให้กับจิตวิญญาณที่อาจจะเคยอาฆาตแค้นเรา หรือเราเคยทำไม่ดีกับเขานะคะ เขาบอกว่าบุญส่งถึง ดังนั้นก็ส่งต่อไปนะคะ ส่งต่อไปเขารับอยู่ แสดงว่าเขาเปิดที่จะรับนะคะ แต่ก็มีพลังงานบางอย่างที่เอ่ออย่าไปเข้าใกล้นะคะ อืม เอ่อ พลังงานอันนี้ดีได้รับการปกป้อง แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสวรรค์สรรสร้างนะคะ อันนี้เป็นเหมือนน้ำสังเนาะ คือ เอ่อ เหมือนเวลาคนแต่งงานใช่ไหมคะ เหมือนกับบางคน มีพลังงานคู่ด้วยอะนะคะ อาจจะเป็น soul family หรือ soulmate ที่ไม่ได้มีร่างกาย รูปกายอย่างเดียวละ แต่เป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิภพภูมิอื่น ก็ถือว่าเป็น soul family ของคุณ เป็น soulmate ของคุณ เขาก็ส่วนเนี้ยเขาก็มาดูแลปกปักรักษาคุณด้วย แต่เมื่อกี้ตังกวาแวบเหมือนกัน ตังกวาไม่แน่ใจว่าอาจจะมีบางพลังงานไหมนะ ที่ อาจจะเป็นคู่กันมาก่อน แล้วผูกพันด้วยคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่าง ก็เลย ผูกติด คุณอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะคะ อ่า มีมีมีพลังงานด้านมืด ตอนแรกตังกวา เห็นอันนี้แล้วแหละ ตังกวารู้สึกได้ว่ามันมีพลังงาน dark energy ที่อาจจะ เล็งเจ้าชะตาอยู่ แต่ว่า ออกมาเตือนว่าห้ามเข้าใกล้ใช่ไหมคะ ก็ ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรคุณได้เนาะ ก็เป็นพลังงานด้านมืด หรือพลังงาน black magic อาจจะมีใครบางคนที่ไม่หวังดีหรือประสงค์ร้ายกับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วเขาอาจจะส่งเป็นพลังงานไม่ดีมาให้ อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำก็ได้ หรือถ้าจะถึงขั้นนั้นมันก็สามารถเป็นได้ แต่ว่าถ้าในแบบพื้นฐานนะ อาจจะเป็นการแบบ พูดไม่ดี คิดไม่ดี สาปแช่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหม ก็ทำไม่ได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาเตือนว่าห้ามเข้าใกล้นะคะ อืม เนี่ย คุณ คุณได้รับการปกปักรักษาหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญนะ ก็เหมือนกับชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสิริมงคลน่ะนะคะ เอ่อ มีพลังงานเรื่องคู่จริงๆนะคะ ตังกว่าว่าคู่ในลักษณะที่ออกมาเป็นพลังงานคู่ที่ เอ่อ อาจจะคำว่าโซเมทเนี่ย เคยเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นคู่รักกันมาก่อนได้หมด ชาตินี้เป็นพ่อแม่ ชาตินี้เป็นลูก เอ่อ เป็นพ่อแม่ลูก ชาตินี้เป็นเพื่อน ชาตินี้เป็นคู่รัก เนี่ย มันเป็นได้หมดเลยนะคะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องภพชาตินะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตังกวารู้สึกว่าเขาเป็น มีพลังงานที่เป็นจิตวิญญาณที่เป็น soul family ที่คอยปกปักรักษาคุณด้วยนะ เขารักคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นคู่กันเหมือนคนที่เคยแต่งงาน แล้วก็อยู่ในพิธีที่แบบว่า พระพระสวดให้ในวันวันพิธีแต่งงานอะแล้วก็มีสายสิญจน์ผูกร้อยอะนะคะ อันนี้ที่ที่ออกมาชัดเจนอยู่นะอ่ะเดี๋ยวตังกวาจะมาสรุปให้นะว่ามีพลังงานอะไรบ้าง แต่ว่าตังกวาก็ถือว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างดีนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วแต่นะคะ แต่ว่า อาจจะอย่างน้อยอ่ะคุณได้ไกดแดนซ์ไปว่าถ้าเกิดมีพลังงานที่ไม่ดีเออเราก็เออได้คำแนะนำจากพี่ไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่าเข้าใกล้เนาะต่างคนต่างอยู่นะคะ โอเค มีพลังงานของจิตวิญญาณบางดวงที่เขายังติดอะไรบางอย่างและยังไปไหนไม่ได้ อ่ะ ตังกวาคิดว่ามันค่อนข้างเริ่มชัดละ มันจะมีพลังงานของเอ่อจิตวิญญาณที่เป็นคู่แบบช่วยเหลือเกื้อกูล กับคู่ที่ยังยึดติดเราอยู่มากๆเนาะ ที่อาจจะเป็นคู่ที่แบบเคยแต่งงานเนี่ย เรื่องรดน้ำสังเรื่องอะไรออกมา มันมีทั้งน่าจะมีทั้งสองพลังงานแล้วที่ตังกวาดู แล้วก็มีที่ยังติดติดอยู่ยังไปไหนไม่ได้ แล้วไพ่ตังกวาเรียงอย่างนี้นะคะ เหมือนขยายกันนะ แล้วตรงกันตรงนี้เลย คือเขาไปไหนไม่ได้ ก็รอให้คุณต้องส่งบุญให้เขามากกว่านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ อืม อ่า เดินทางปลอดภัย เนี่ย เอ่อ พลังงานที่ที่เป็นคู่คุณอะ support คุณจริงๆนะ แล้วก็คอยดูแลคุณด้วย เอ่อ จิตวิญญาณรายล้อมคุณนอกจากนี้ยังมีเหมือนแม่ย่านางอะที่ประจำรถด้วยอะ ประจำรถประจำที่อยู่อาศัยอะ เวลาคุณจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ท่าน เอ่อ อวยพรให้คุณปลอดภัย คุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ อ่ะ ขอใบสุดท้าย โอเค ตังกวาจะบอกอย่างนี้เลยนะ พลังงานด้านมืดเนี่ย ใบเนี้ยเหมือนเป็นมาขยายอยู่ด้านล่างนะคะ ตังกวาจะอ่านแบบลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานด้านมืดแล้วใบนี้ออกออกมาบ่งบอกอะไร บอกว่าศัตรูพ่ายแพ้น่ะ ก็อย่างที่ตังกวาบอกก็คือ confirm ว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เนี่ยคุณเหมือนประดุจบัวกระทิงสีขาวเลยอะ แล้วสีขาวด้วยนะ แล้วนี่เป็นพลังงานดำเห็นไหม แต่ถูกพลังงานแห่งแสงอะ อ่ะ พลังงานแสงสว่างอะ ไล่ตะเพิดไปเลยอะนะคะ ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยว อย่าไปเข้าใกล้ ก็ต่างคนต่างอยู่ เพราะฉะนั้นตังกวาอยากสรุปว่ามันจะมีพลังงานของ เอ่อ หนึ่งนะ ก็คือจะมี Dark Energy จะมีพลังงานของฝ่ายมืดอยู่ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนนะคะ ว่าอย่าเข้าใกล้ อันที่สองจะมีพลังงานของ เอ่อ คู่รักที่ยังยึดติดเรา หรืออาจจะไม่ได้เป็นแค่คู่อย่างเดียว จะมีพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่ยังยึดติด ยัง ยังไปไม่ได้ เพราะว่าต้องการบุญมากกว่านี้นะคะ แล้วก็รออยู่ เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่ารออยู่เนี่ย อันนี้โชคดีของคุณมากแล้วนะ เพราะว่าแสดงว่าเขาเปิดรับเนาะ เพราะว่าบางทีวิญญาณบางดวงน่ะ ให้ก็ไม่รับนะคะ อะไรแบบนี้นะ อันนี้ของคุณออกมาทิศทางค่อนข้างดี เนาะ เอาฉะนั้นมี Dark Energy แล้วก็มีพลังงานที่ติดแล้วยังไปไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะพลังงานที่เป็น คู่เวรคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคู่ในอดีตที่ยังยึดติดกันอยู่เนาะ คุณอาจจะต้องลองไปใช้บทสวดถอนคำอธิษฐานที่เป็นคำมั่นสัญญาแล้วคลายคืนพลังงานแล้วก็อุทิศแล้วให้เขาอะได้ไปมีความสุขแล้วต่างคนต่างก็ไปในเส้นทางของตัวเองอันที่สามก็เป็นพลังงาน คู่ Soul Family ที่คอยปกปักรักษาเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีแม่ย่านางด้วยเนาะแล้วก็สร้างความสิริมงคลให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอ่ะสุดท้ายก็ออกมา confirm เรื่องพลังงานด้านมืดให้คุณสบายใจว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกศัตรูพ่ายแพ้นะคะแต่ว่าอย่าไปยุ่งนะคะโอเคค่ะก็อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมถ้าใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวบำบัด coaching ก็ add บ้านอิ่มสุภกะนะคะบ๊ายบาย